พี่น้อง
เอาใหม่ เอาใหม่
สบายดีพี่น้อง
มาแต่ไสนี่
โอ้ย นักอุ่นได้ได
มาแต่ไส
โอ้ย มาแต่สวนมาแล้ว
หิวข้าว
โอ้ หิวข้าวแล้วสิไปเอาข้าว
โอ้ มาซอกหาข้าวกินบ่นี่
เอาล่ะ
คนขี้คร้านก็หิวเลย บ่ให้เก็บหอยมาให้ ก้านหอยมาให้ก็บ่ได้หอย มาพัดย่างมาแต่หำน้องต้อย น้องต้อย โอ้ พ่อใหญ่อันนี้ มาก็มีแนวแลกเปลี่ยนละว่า มาพัดมาแต่หำ ไผว่าอยากได้เงินแน่ ข้าวก็อยากกิน โอ้ พ่อใหญ่ซะบ่ได้เรื่องเนาะเจ้านี่เนาะ เอา
ยังไง
เอากะแนวกิน เบิ่งสิปั้นข้าวให้ หิวข้าวบ่แม่นบ่ โอ้ มาเลยหิวข้าวหิวน้ำ เอา พอแล้ว ส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว คนขี้คร้านกินหยังหลาย หอยสิหิ้วมานำกะบ่ ข้อยอยากกินก้อยหอยก็ยังว่าข้อยไปหาสองมื้อแล้วบ่ได้หอยนี่
จะกินก้อยหอยนะ
โอ้ สิได้อยู่บ่หอยข้อยนี่
ได้อยู่
กินหั่นกินข้าวหั่น
เอาไป
โอ้ เล็บนี่จ่งไว้เฮ็ดหยังบ่
โอ้
ฮะ ตัดบ่ สิตัดให้นี่
บ่
หึ จ่งไว้เพียงยาวกระดกกระโดแท้นะ ป้า ต้องให้กระลบผีปอบ ข้อยเห็นแต่เล็บผีปอบเดี๋ยวนี้ เออ ตกโพดละเจ้านี่ สิหิ้วขึ้นมาก็บ่หิ้ว ว่าได้หอยนะ พอได้มาตื่มกันกับตัวได้เมื่อวานนี่
ดูเบิ่งข้าวมัน
ขึ้นมา มาขอข่อยผู้นี้ข่อยจมหัวติ
เออ จม จมแล้วอะ
จมอีหลีแล้วมาขอเนาะ เบิ่งดู เงินอยู่ในกระเตาะกระแตะนะมื้อนี้ ก็ให้ลุงพงษ์นะบ่ สิตายบ่ อยากสูบยา บ่ อยากสูบยาหาขี้คร้านหา โอ้ ตายแหละ เบิดแล้วบ่ จุบ สอง สาม ห้า 10 พันพอดี ขอกินข้าว ขอกินข้าวยังบ่พอ ขอเงิน โอ้ ได้เกิบเท่แท้ ได้มาแต่ไสผู้ได้ให้ หืม เอา 10 พันนั่น บักพรได้กินกับหยังนี่
ก็กินข้าวแล้วมาครับ
มัน
ข้าวเย็น ข้าวเย็นก็เบิ่งข้าวมันน้อยเดียวนี่
ย่างมากินอิ่มผู้เดียวแล้วก็แล้วนั่นนี่เนาะ ลูกก็หิวแล้วบาดนี่ หิ้วขึ้นมาให้เด้อหอยเด้อ อยากกินก้อยหอยเด้อ โอ้ เจ้านี่เนาะ โพดอีหลี
ปรับก่อน
หิ้วแต่หำลงเตาะลงเตาะย่างขึ้นมา ผัดหอยพอบ่หิ้วขึ้นมา ซุเจ้านี่คือสิบ่อยากแล้วเนาะ หอยนี่เนาะ เบื่อแล้วเนาะ บ่อยากแล้ว หน่อไม้ไล่ก็พอสิสับขึ้นมาให้แหน่ อยากกินแกงหน่อไม้ไล่นี่
ว่าจะออกอะไร
คือบ่สับขึ้นมาแหน่ ขี้คร้านแท้ๆ เนาะ ขึ้นมาก็เอาให้ดอกเงินนะ คะแนนมีให้ มีแนวแลกเปลี่ยน ให้ซื่อๆ บ่อยากให้เด้
แม่น แม่น
มีแนวแลกเปลี่ยนยังไคได้ ไปหาหน่อไม้อันมาก็ได้น้อยหนึ่ง
ไม้ใด
ไปดินสวนข่อยพุ้นแล้ว ได้น้อยเดียว พอสิหาขึ้นมาตื่มใส่กันนี่ พอได้แกงเที่ยง หน่อไม้อันนี้กอนี่ก็มีอยู่ดอก มันหัก มันบ่หอมคือหน่อไม้ไร่หน่อไม้บง ได้น้อยเดียวนะ พอที่เอามาตื่มตัวเก่านี่นี่ ไปหาหอยสองมื้อบ่ได้หอยซ้ำนี่ เบิ่งมีโป่งมีเขาพี่น้อง มีเขา มาแล้วถามหาแต่ของนี่ ถามหามันอยู่ยัง
ไปหาอยู่
มันก็ไปหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลยเนาะ มันสิอยู่ล้าๆ ดอก
ดีเลยนะ แต่ว่ามันดีอยู่
มันดีอยู่บ่ จะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วสิอยู่ล้าๆ เจ้า
เอาไปปะไปเลย
ฮะ
เราไปปะไปเลย
เฮ็ดหยังเกาะ
บ่ ดอก อย่าไปถิ่มมันว่ะ
อย่าไปถิ่มมัน เป็นหยังคือว่าบ่อยากให้ถิ่มมัน
มันดีแล้ว ผมเบิ่งอยู่
มันดีบ่ เจ้าเบิ่งหาได้
ก็คือแบบไปได้อยู่แล้วพวกนี้นะ
เออ มันก็ดี บ่อนมันดีอยู่เลย
ใช่
มันจะกินซี้นนำเจ้าหาให้มันแหน่ตอนหนึ่ง มันเข้าให้มันบ่กินได้แมวก็ได้ แมวคนกินซี้นได้
ดีตรงนั้นเหรอ
บีมันแหน่น้อยหนึ่ง เห็นบ่มันถ่ากิน มันก็ไปเลาะหาเงินของมันแหละ อยู่นำกันก็เถียงกัน
บ่คุ้ม
ฮะ
บ่คุ้มมันเองกัน เขามีกิน ดินมีอยู่
เจ้าก็หาแหละ รู้เลย บักพรก็หาเฮ็ด ถามเวียกถามงานให้มันไปเฮ็ดเงินล้ำคำเดือนนำหมู่นำคู่หั่น ให้มันอยู่เฝ้าเอาเถียงอันฮ้างๆ อันบ่ คือถิ่มให้มันนะ ข้าวนั้นบ่กินนะ โต่งก็บ่ได้บ่ปลาน่ะ
ไม่โต่งละ
ฮะ
ไปโอ้เลยมันเลย เป็นได้
เออ เอาถือไป
บอกเอาได้คือเขาว่า
เออ อู้ ส่งก็มัดอีกนะ ข้างหลังเนาะ คักเนาะ เว้าต่อกันเด้อ เว้าต่อคอมเมนต์ ต่อคอมเมนต์อันซุมมันหั่นนะ ซุมซังว่าซั่น ซุมบ่มีเวียก ซุมบ่เป็นตาสิเทศ หาจอบแต่เบิ่งผู้นั้นผู้นี้สิเป็นจังใด อย่าลืมเบิ่งชีวิตเจ้าของหน่อยเด้อ ชีวิตกูดีอยู่แล้ว ว่าสิเนาะ ไม่ต้องดูหรอก ว่าสินะ ชีวิตกูดีกว่าพวกมึงเยอะเลย โอ้ย ดีก็ดีไป อันดีก็ดี อันนี้เว้าไปนำตอบเองไปนำเลย เพราะว่าอันเพิ่นมักจะอันเม้นแนวนี้มานะ คำตอบยอดฮิตของเพิ่น อัน 14 15 นี่ บอกข้อยแล้วมีความหมายเพียง ถาม บ่มีความหมายหยัง แม่นเรื่องของข้อย บอกให้เพียง มึงสิถืกจับบ่ แล้วมึงอยากไปจอบเบิ่งอยู่หั่น มันเป็นอะไร มีความหมายหยังในเรื่องของกูนะ มึงบ้า กูบอกไปเร็ว มึงบอกกู ไปบอกมันพวกนี้ มันรับไม่ได้ รับยังบ่ได้ มึงเรื่องของกูรับยังบ่ได้นะบ่ FC บอกดีๆ ตอบเป็นตาซัง โอ้ย ซุมเม้นมาน่ะ มันเม้นมาเป็นตาซัง แล้วก็จั่งเว้าแบบนี้ เจ้าก็ลองมาเฮ็ดช่องเบิ่งเลย มี FC เม้นมาเป็นตาซัง เจ้าสิอยากตอบ บางครั้งมันก็อยากตอบอยากเว้าแนวใด บางครั้งก็แบบอยากเว้ามันแนวใด มันก็บ่เคืองอันฮูดากฮูตดดอก เฉยๆ บางมื้อมันก็อันเส้นมันขึ้นมันก็เว้า บางมื้อเส้นมันบ่ขึ้นมันก็บ่ได้เคืองฮูดากฮูตดดอก อยากเว้าหยังก็เว้าโลดแหละ อยู่เฮือนข่อยก็ได้ อย่างอนหัวไปอยู่ มาเบิ่งเองแล้วก็เดือดร้อนเอง แล้วก็มาฟังเขาเว้าเองแล้วก็ซังได้บัดนี้ ซังได้ มันเว้าเป็นตาซัง มันตอบเป็นตาซัง อันควรคิดคืนแน่ว่าอันคอมเมนต์มาเป็นตาซังก่อน เขาจึงตอบเป็นตาซังคืนเด้อ บ่แม่นเอะอะหยังกะสิมาโทษแต่คนเฮ็ดคลิป เว้าเป็นตาซังใส่ FC FC ก็ควร อันแบบบางคนควรเบิ่งคอมเมนต์เจ้าของนำ ว่าเจ้าของเม้นอิหยังแหน่ใส่เขาน่ะ เขาจึงออกมาตอบแนวนั้นนั่น ตอบแนวบ่ดีใส่คืนนั้น ไปตอบเว้าอีหล่าอีลอยจังซั่นจังซี่ ไผสิไปด่า บ้า อีน่ะเสียศีลแล้ว คันเขาเว้าอีหล่าอีลอยก็ยังไปด่าเขาน่ะ เสียเส้นแล้วอี อีหล่าอีลอย กินข้าวกับหยังมื้อนี้ เฮ็ดหยังน้อสู่ลูกสู่เต้ากินแบบนี้ ไผอันสิไปด่าอีอันนั้น ด่าเสียเส้นอีอันนั้นน่ะ นี่เม้นมาแต่แนวบ่เป็นตาสะแตกสะเทศ เรื่องของข่อยก็บ่แม่นอีกบาด เรื่องของช่องหนึ่ง ลามมาบวกใส่ช่องหนึ่ง สะเงอะแฮงเลย ซุมมักลาม ซุมลามพระลามจัว ซุมบ่แยกแยะ ซุมบ่ฮู้ผิดฮู้ถูก อีอ้น อีหมอน อีน้อย อีสังอีก อีสัง ชอบโกงอันนั้นอันนี้ โอ้ นางฉลาด นางฮู้ดี นางฮู้ไปเบิด คือบ่ฮู้เส้นม้อยข่อยมีจักเส้นปานนั้น มานับเบิ่งดู รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องตัวเอง รับไม่ได้ เขาเว้าถืกฮับบ่ได้ ซุมนี้มันสูน มันสูนแค่ เว้าแล้วมันสูน ของมันขึ้น จังนั้นก็มีอีกแล้วมัน เริ่มเก่งเลย ผีกะลีเซโนมันเก่ง เก่งก็เก่งนำซุมเจ้าหั่นล่ะ เว้าเป็นก็เว้าเป็นนำซุมเจ้าหั่นล่ะ พาเว้าแนวใดก็เว้าตาม สอนกันไปสอนกันมา ซุมเจ้าเก่งนำไทข่อย ไทข่อยก็เก่งนำไทเจ้า จบข่าวเด้อ หาแกงหน่อกินดีกว่า มีเวียกบ่มีงาน หาซดแกงหน่อดีกว่าเนาะ นี่เด้ ก็เลยถ้วยหนึ่งเลย ไปตัดในกอมาใส่อีกหน่อหนึ่ง ได้เรื่อง ไปเลยเด้อ คลิปนี้ก็เด้อ ไปก่อนจ้า บ๊ายบาย